สวัสดีครับ
ดีครับ หัวขาวหัวขาวตาเขียวใครวะ
เฮ้ยโรบินมันให้หาขวานให้มันอะ
หาเลยปะเดี๋ยวไปหาด้วยกัน
มารับ quest ดิ
รับเฟซที่โรบิน
เออ
ได้ได้
เฮ้ย สุกแล้วว่ะ
เดี๋ยว ไปหน้าโรบิน
อืม ทำ quest เลยดีไหม แกกระเป๋าเท่าไหร่นะกี่พันนะ
2,000
แกไปซื้อก่อนไปมี2,000แล้วนี่ไปเลย ลงเหมืองบ่อยไม่ใช่เหรอ เหลือต้อง11 วันไม่เป็นไรเดี๋ยวขอ ทำอีกสักชุดแล้วกัน แล้วก็เก็บไหนวะคราฟเออ คราฟปล่อยสักชุดฮะ เฮ้ยไหนไปไหนล่ะ ไม่รดน้ำก่อนเหรอ ฮะ ไม่รดน้ำก่อนเหรอ โอ้อยากทำบนน้ำได้เลยวะ ขี้เกียจเดินอะ ทำอะไรต่อดี อ๋อเรารู้แล้วว่า เพนนีมันชอบ เอออาหารหรือไม่ก็ ฟักทองเอ้ยไม่ใช่ฟักทองเมลอน ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าจะไปเอามาจากไหน เพราะว่า ยังไม่ถึงหน้าร้อนนะฮะ หาของป่าดีกว่า อู้ลีก โอเคได้โอเคเดี๋ยวไป หยอดกระปุกเลยแล้วกันนะ มันใช้กระปุกเดียวกันปะวะ น่าจะเดียวกัน วันนี้พี่ใครแกไม่ค่อยดีนะฮะ
กระเป๋าซื้อมาแล้วนะ
อ่าฮะ ไม่บอกก็รู้เงินหายหวบเลย
เดี๋ยวลงดันเอามาให้
ได้เพชรอันหนึงก็แจ่มแล้ว
เพชรเท่าไหร่นะ
500มั้งมันปรับราคายัง ถ้าเป็นของเก่ามัน
น่าจะยัง
อันละ500อ่ะ โคตรแจ่ม หยอดกระปุกกันฮะเราได้มา4เมล็ดละ พอหยอดกระปุกเราก็จะได้เมล็ดมาปลูกอีกโคตรแจ่ม อยู่ไหนวะ
ของเดือนหน้าใช่ปะ
นี่ไง อ๋ออะไรนะ
เมล็ดที่ได้มาปลูกนี่ของเดือนหน้าเปล่า
เดือนนี้ดิ
เดือนนี้เหรอ
อืม เอ้ยไม่ได้จะกินเอา โอ้โห นั่นไงกินไปเลยแล้วกูจะเอาที่ไหนมาใส่เลยเนี่ย โอ้ยไปเดินหาเลยให้ไวเลยแหละบอกเลย
เดือนหน้ากว่าเลย
ให้ตายเถอะ เฮ้ย นี่ทำเสร็จแล้วได้อะไรเนี่ยซ่อมอะไรวะ เอ้ยจำไม่ได้ละ ลืม ไปไปไปเดินหาเลยให้ตายเถอะ อี ดูไปแล้วนะฮะ เฮ้ยขอสักอันเถอะไม่น่าแดกเลยโอ้โหมันกดผิด มันก็ขึ้นอยู่ว่าจะกินใช่ไหมมันก็ถามอยู่เราก็ไม่ได้ดู มันเป็นช่วงๆว่ะบางช่วงก็ดีบางช่วงก็ไม่ดี
พาไปลิงวุ้ยได้ไหม
ไปเล่นกันตรงนู้นนะ พุ่งชวบเรียบร้อยแม่งหล่นน้ำสัตว์ แม่งตัดต้นไม้จะหมดอยู่แล้วเนี่ย ไม่ได้ปลูกเลยเนี่ย มัน drop ไอ้นั่นน้อยมากเลยอะเมล็ดเนี่ยเมล็ดที่ไว้ปลูกอะ เมื่อก่อน
น้อยเลย
มันเยอะกว่านี้นะใช่ไหม
ได้โคตรเยอะ
จำได้ว่า drop เยอะตอนเล่น single drop เยอะมาก เดี๋ยวตัดไม้เสร็จแล้วก็นอน สวัสดีคุณหอยเชล หอยแคมไม่ใช่หอยเชล สวัสดีคุณประดาว สวัสดีคุณหนังสือ หมดยัง หมดแล้ว มีข้ามไปเก็บของกัน นกเต็มเลยวะ มันต้องมีสักอันแล้วจังหวะเนี้ย มีอันเดียวจริงๆด้วย เอาจริงดิ ไม่นะ โอเคกูเชื่อ เพนนีเธอชอบหอยไหม เราเอาหอยมาให้ อ้าว เป็นไงวะ อาจจะอยู่ที่บ้านนะฮะ เรามีหอยมาไม่มีเอ้ยโอเคตกใจนึกว่าแม่
จะตาย
สวัสดีครับ
ตัวละครจะตาย
We really lucky and have bravery ครับ มึงพูดไปแล้วนะประโยคเนี้ย
กันจะตาย
เจ้าต้องขึ้นมาซะถ้าเจ้าจะตาย Artifact เอาแคมให้ไปครับ นี่แน่ โอ้ยให้ซอยแล้ว2ชิ้นในสัปดาห์นี้ไม่สามารถให้ได้แล้ว โคตรสุดเซ็ง แล้วเมื่อไหร่หัวใจจะขึ้น เรายิ่งให้ของทุเรศทุเรศไปอีก
ปล่อยไปเลย
คุยอีกนิดนึง When you love in the book it leaves you forget the little thing of the life. คนชอบอ่านหนังสือ มันก็มีแต่เรื่องหนังสือนะ ว่าไงแซม กูเคยคุยกับมึงไปยังวะ คุยนิดนึง โอเคอีกนิดนึงโอเคไม่ได้แล้วนะ ตึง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  Artifact Artifact New Reward ว่ะ เมลอนเย็ดเค นี่หน้าร้อนปะ
หน้าธรรมดาไม่น่าหรอ
แล้วมันจะปลูกเมลอนได้ไหมวะเนี่ย
จะไปพูดได้ไงล่ะ
ก็มันให้เมล็ดมา
อ้าวไม่ลองพูดดิ แม่เมล็ดมาหน้าลองได้
ตอนนี้ข้าวโพดมันไม่มีเหรอไม่มีขายเหรอทำไมมันไม่มีคอนเลย มีแต่ถั่วมั้งเท่าที่เห็นอะ
แป๊บนึง
เฮ้ยปีแอร์ โอ้โหมึงเดินตัดหน้ากูไปเลยนะกูจะมาซื้อของ
ว้าย
ห่วย
นนมาซื้อของแต่เราหายเลยนะ แต่ละคน
โมแคมไปขายก็ได้วะ ขายแคมละ
แต่ละคน ได้อะไรกลับมาเยอะแยะเลยนะ
อืม
หินหินแล้วก็หินแล้วก็หินเนี่ยเยอะแยะเลย
เมลอนลองเอาไปปลูกดูจะปลูกได้ไหมเสียบปลูกไม่ได้
เดือนหน้า เดือนหน้านนมาดูแร่ดิแร่สีม่วงเราจองบอกไว้ก่อน
ออกจากกล่องสิ
นะ
จะให้ดูก็ออกจากกล่องสิ
เดี๋ยว เอาออกนะ แร่สีม่วงมาแล้วไม่ให้
refill quartz เนี่ยนะ
นะ
และสีม่วงมันต้องอีกอย่างไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นสินี่ไง เราใส่ ไปดู ได้เลย
ไปนอน
ได้เลยแต่อันนี้ใช่เลย
ถ้าค้างอีกนี้คือ พอเลยนะ รออัพแพดใหม่เถอะถ้าค้างอีกเนี่ย
อัพแพด
ห้า
ข้าวนอนเนี่ย
สี่ สาม สอง หนึ่งกด
กดแล้วนะ
เดี๋ยว
เนี่ย
โอ้ยจดหมายมาจังเนาะ มอร์แกนลีวิสพรุ่งนี้เนี่ยจะมีงาน Egg Festival ที่ town ที่ใจกลางเมือง นายควรจะมาระหว่างนายควรจะมาร่วมเข้าร่วมงานเนี่ยระหว่าง9 โมงยัน บ่าย 2นะ แล้วก็ นายต้องไม่พลาดงานนี้เลย นายไม่ควรพลาด งานนี้เลย มอร์แกนลีวิสโอเคจ้ะ เฮ้ยมีอันอื่นอีกเหรอ อะไรวะอโปโลไก ของใครอ่ะ มี however เดี๋ยวใครส่งมาต้องดูก่อนโรบินส่งมาเหรอ อ๋อน่าจะเป็นพวกแบบ ส่งมาแบบมีต้อนรับเราเข้าสู่เมืองอะไรเงี้ย เฮ้ยไปไหนเนี่ยมารดน้ำก่อน
นะ
ไหนไปไหนมา เหมือนแม่กับลูกเลยวะทำไมต้องทำผมตรงนี้วะ
ขอให้เราเปลี่ยนแล้วกัน
ไม่ได้การรดน้ำเลยนะ โอเค ขายได้แล้วขี้เกียจเอ้ยเอามาปลูกหรือว่าจะขายดีขายดีกว่า จะเอาตังค์ เอาไปซื้อกระโปกระเป๋ากระโปเฉยเลย ซื้อกระโป เอาแล้วกูลืมกดถ่ายนะดูดิ ที่เล่นกันมาทั้งหมดนี่คือไม่ได้ถ่าย อันนี้กดถ่ายแล้วเนี่ย เด็กๆเนี่ยโคตรชอบสัปดาห์นี้เลยบอกเลย เพนนี้เขาบอกอย่างนั้นนะ ไปหาริวอิสกัน Do you have โอเค start แก start ด้วยปะ
เริ่มงาน เริ่มงานแล้ว
เออ
อ้าวไม่ได้แข่งกันนนท์
เย่
นนท์ ไม่ได้แข่งกันนนท์นะ
Calm down now ใครชนะก็จะได้
เฮ้ย นนท์ชนะรางวัลน่ะเราต้องปล่อยให้ผมม่วงชนะเว้ย
Now ทุกคนพร้อมไหม
พอไปแล้วทุกคนวิ่งไปแล้วนนท์ทุกคนวิ่งไปแล้ว ทุกคนวิ่งไป แล้ว
Let it egg the hunt begin ปีดโอเค เรามันแข่งคนไรนั่นกันไง คนละโลกกัน บอกเลยว่าเราที่หนึ่ง
บอกเลยว่าแกล้งเด็กอยู่
เฮ้ย กดไม่ได้ 20 17 16 15 14 13
หนึ่งศูนย์
2 1
โอเคเราเก่งกัน
10 9 8
เราชนะ
7
เราต้องปล่อยให้หัวม่วงชนะ
6 5 4โอ้ย 3 2 1 เอื้อ ได้10ลูกเองวะ
หัวม่วงหัวม่วง ม่วงนะ หัวม่วงเย้ ใช่
ว้าว look at a t egg ดูไข่พวกนี้ซิ
ว่า งาน งอก กูอยากให้หัวม่วงชนะ
และตอนนี้ the winner of this year ของปีนี้ ได้แก่
โอสกิใคร
อ้วน
อ้วน
โอ้ได้หมวกมาครับ
หัวม่วง
ดีแล้ว กูจะมาใส่บังผมกู ชิบหาย ผมนี่ ค่อยดูดีหน่อย ไป เอ้ย ทำไมแกะวาร์ปได้ ไปนอนกันไป
เทพเทพเป็นเทพฟ้าไม่ได้
จะปลูกสตรอเบอรี่ปีนี้เลยหรือว่าจะปลูกปีหน้าดีวะ
ปีนี้ทันปะล่ะ
ถ้าปลูกปีนี้ก็จะเก็บได้ประมาณสัก 2-3 รอบ
ปีหน้าดีกว่า
แต่ว่าปีหน้าเนี่ย อีกกี่ part นะคิดดู ใครส่งมาวะ love อ๋อจากแม่ แม่ส่งคุกกี้มาให้
แม่ส่งบัญชีมาให้เอ้ย
ปลูกสตรอเบอรี่เลยแล้วกันนะ รดน้ำด้วยนะ เก็บไว้อันหนึ่งเอาปีหน้า เก็บไว้เมล็ดหนึ่งแล้วปีหน้ามันก็ซื้อได้อีกนี่หว่าช่างมันเถอะแต่เก็บไว้ก่อน มันมีเครื่องทำเมล็ดด้วยนะถ้าเล่นไปเรื่อยๆแล้วเวลาได้ไอ้เมล็ด star อะไรสักอย่าง star drop เหรอ
ตาดับ
ไม่ใช่อะไรไม่รู้ช่างเมล็ดอะไรไม่รู้อะ ที่มันปลูกขึ้นทั้งปีอะ
ปลูกขึ้นทั้งปี
ไม่มีการแบบ โหแม่งแจ่มมากจริงๆ ต้องได้ ลงเหมืองกันดีกว่า วันนี้ต้องเอาสัก ชั้น10อยู่ดีแม่งมาชั้น5เฉยต้องกู้คืน ต้องไปถึง10ให้ได้ สู้ๆ อยู่เหมือง ได้เชอรี่บอมมากเลย โอ้ยไหนวะไม่มีทางลงเลยเหรอ ขอทางลงหน่อย โอ้ต้องชั้นเดียวเนี่ย หมดแล้วนะจี้กู
นนท์ที่เราไปเนี่ย เราให้นนท์เดินทั่วเลย
อะไรก็ของโลก ต่อเวลาฉันต้องมีคนเดียว มันต้องได้แล้วจังหวะนี้โผล่มาสักทีเถอะ
87
ไม่มีจริงๆเลย
87 8 8
เอาจริงเด้ โอเคครับผมเชื่อคุณละ ขึ้นก็ได้ เมื่อไหร่จะถึงชั้นที่10ยังไม่ยอมขึ้นน่ะอันนี้อะไรเนี่ย ใครวะ
15 วันในการโต
Little Tip อะไรอ่ะอันนี้เหมือนไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเลย เมื่อหน้าร้อนมาถึง ช่างมัน เก็บของกันนี่หว่าไม่ใช่อะไรวะ น้ำ เมื่อไหร่จะได้เก็บเจ้า เฮ้ยเดี๋ยวดูดิ
ได้
มันเกิดขึ้นแล้วครับ นานๆมันเกิดขึ้นทีนะรีบหารีบหา
ที่
เอาไว้เนี่ย เดี๋ยวต้องเข้าป่าไปหาสักหน่อยละ อ๋อได้เวลาเปิดแล้วเออ
ได้อะไรมั่งบอกหน่อยสิ
อืม อะไรวะเนี่ย
ได้อะไรบอกน้องบ้าง
คือบอกไปแกก็ไม่รู้จัก Thunder Egg อะ
เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยนนท์ นนท์ นนท์อยู่ไหนเนี่ย นี่นนท์อยู่ดีวอด เราสามารถรับได้ด้วยเว้ย
อืม
ไอ้คนแจ่มอย่างนี้ก็ปั๊มไปสองเท่าอะดิ
ดีดีดี เอาไปปลูกเอ้ยแต่ไม่ต้องปลูกแล้วแหละแม่งจะหมดหน้าอยู่แล้วปลูกมันไม่น่าจะทันแล้วแหละกระหล่ำปีแม่ง
ไม่น่าจะทัน
นาน
ตัวปีหน้า เฮ้ยแต่มีของไอ้นั่นนะ ไอ้9 อันของปีหน้า
อืม
อันจีบกูเนี่ย จะดิวรีวอร์ดอีกรอบไปเนี่ยได้เข้าไปรับของเลย
ดีรีบอร์ด
เนี่ย
อะไรวะ
ได้มาเพื่อ
อ๋อไปตกแต่งที่บ้านนั่นแหละ เอาไว้ก่อนแล้วกันฝากไว้ก่อนอ้าวแม่งดึงออกมาแล้วแม่งเอ้ยฝากไปด้วยมันไม่มีช่องใส่ เอ้ยมันไม่มีช่องไอ้นั่น
โยนมาโยนมา
เดินยัง
โยนสองอัน
เออ
ดี จะไปหาไอ้นนท์จะได้ก่อนนะไปทำวาย
ที่ดินเอามาทำเพื่อ
นนท์จะทำวายใช่ไหมจะไปหาในป่าให้
โอ้ยอีกนานกว่าจะทำได้อะเวลอะไรก็ไม่รู้ แค่หาเตรียมไว้เฉยๆเซฟเก่าก็เล่นต้องเวล สูง โดเนทโดเนท อะไรวะลีกแล้ว
นะ
บ่อยเนี่ย reward บ่อยมาก
พี่บอยอีกแล้วล่ะ
สตาร์ฟุตเออ
เฮ้ยจริงป่ะ
มาเอามาเอามาเอาโคตรแจ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอา
อันนี้แหละของดี
เคลลี่ก่อน
ปลูกในหน้าร้อน บอกเลยว่าต้องรีบต้องรีบปลูกตั้งแต่วันแรกเลย จะได้เก็บยาว
สรุปกูจะจีบคนไหนแน่ เอลี่ก็ต้องหัวใจนี่ก็ต้องหัวใจเอ้า จะไปบ้านไหนถูกไว้แน่นอน
กูยังไม่มีสักหัวใจเลย จริงๆนะเนี่ย เอาแคมไปให้มันก่อนดีกว่าเอาแคมให้มัน
บ้านอ่ะ จีบมันขนาดนั้นนะ
ลีอาสวัสดี สวัสดีเพนนีเราเอามีอะไรมาให้ ไฮ นายต้องการอะไรหรือเปล่า ไม่ค่อยพูดจริงๆเว้ย
นะ
หัวใจก็ไม่เพิ่มด้วยจีบยากบรรลัย
หัวใจก็ไม่เพิ่ม
สวัสดีคุณหมอฮาวิ
แล้วสตาร์พูดก่อน
นี่ถ้ากูกดผิดไปขาย star fruit ลงไปเนี่ยโคตรแจ่มเลยนะ มา star fruit ว้า ว้า ว้าอ้าวไม่ได้อะ
ตอนแรก up skill up ไงแบบที่ไอแบบที่เขย่าของมันได้ของสองเท่าอะไรประมาณนั้นนะ
ยังไงวะงงเอาใหม่ดิพูดใหม่ดิ
ไอที่ ดึงผลผลิตมามันมีอันเดียวแต่มันจะเป็นสองอันอ่ะคืออะไรวะ
ก็อัพไปเรื่อยๆต้องแบบว่าทำฟาร์มอย่างเงี้ยก็ต้องทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีให้เลือกเอง
อ๋อ
เอาอยากเอาไปขายมากเลยเอาไปขายดีกว่าเอาดาบไปขายกันท่านผู้ชมครับ โคตรสุดแจ่มเฮ้ย drop เมล็ดแล้วว่ะ โคตรสุดยอดพอจะ drop นะ ได้ขี้มาอีกเอ้ยโคลน ดินนั่นแหละ อ๋อ อุ้ย เอา star fruit แกไปไว้ไหนอะ
เอาไว้ในกล่องไว้นั่นแหละกล่องเขียว
กล่องเขียวนะ
อยู่ในกล่องเขียว
มันดีอย่างนี้นี่เองมีสองคน โคตรสุดยอด
แล้วดูในกล่องเขียวดีมีอะไรอยู่ไหมเต็มเลย ต้นหอม
เดี๋ยวจะไปปลูกก่อน
อ้าว
หน้าร้อนกันนะท่านผู้ชมครับนะ เวลาตัดพร้อมกันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆด้วย เออนี่เครื่องอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่เครื่องนี่มันปุ๋ย เออใส่ปุ๋ยดีกว่า เอ้ยมันต้องใส่ก่อนนะไม่ใช่ดีกว่า
ไม่ทันแล้วเพื่อน มันต้องใส่ก่อนปลูก
เออ
ไม่ทันแล้วเพื่อน ต้องใส่ก่อนปลูกเพื่อน
โอ้ นึกไม่ทันเนี่ยยางมาเยอะแยะเลยเนี่ย โอ้ย ต้อง 190 กว่าอันเนี่ย
เดี๋ยวไปหยอดกระปุกก่อน
โอเคเดี๋ยวทำปุ๋ยไว้เลยดีกว่า
ไปหยอดกระปุกก่อน
เดี๋ยวครั้งหน้าบอกเราด้วยนะเตือนเราด้วย
ไอ้โน้ตอย่าลืมนะ มานี่ จอด
โอเควันนี้ต้องนอนก่อนนะฮะ
เอานอนก่อนไปหยอดกระปุกก่อน
อะไรนะ
เดี๋ยวไปหยอดกระปุกก่อนสิเพื่อน
ตัดปลูกเอาแล้วจะปลูกวะ
เอาของประจำหน้าไปหยอด เรายังไม่ได้หยอดเลยแกหยอดนะ
โอเค
เจ็ดเช้านี้อะไร
ไปเดี๋ยวนอนเดี๋ยวตัดคลิปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ให้พี่แกไปหยอดกระปุกก่อนเดี๋ยวเราก็ นอนกันไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะฮะ เราจะอัปเดตกันทุกท่วงท่าลีลาและทำนองกันนะฮะ ไป จุ๊บครับผม
เฮ้ยคนมันในนั้นอันเดียวกันเว้ย
อ้าว
กูยอดแล้วก็ยอดเลย
ถือว่าดีแล้วล่ะงั้นนะ จะได้ไม่ต้องหาสองเท่า อย่างไอปลาที่ตกยากสุดๆเนี้ยเราต้องหาสองตัวเนี่ยจะตายเอา โอเค